แล้วใครบอกผอมแล้วอ้วนเหมือนเดิม อ๋อเสื้อตัวใหญ่นะครับผม
ตอนนั้นผอม
โอเค มาแล้วครับมาแล้วพี่เก่งออกมาแล้วครับผม
มาแล้วผู้ใหญ่ของเรา สวัสดี93,000 คนนะครับ
สวัสดี714ครับผม เก่งออกมาแล้วนะ น้ำตาจะไหลเลย ตื้นตันนะเห็นแล้วมันนะ ตอนผมออกไม่มีใครไปรับเลย
ลุยใหม่
ตำรวจไปรับอย่างเดียวไปต่อคดี
มาแล้ว พี่ใหญ่ของเรา
ออกมานะครับผม คนดูเท่าไหร่นะ
คนดู 96,000 คนพี่เก่ง
ตอนกูปล่อยตัวไม่มีใครไปรับกูเลยนอกจากตำรวจ นะครับผมไปต่อคดีต่อ
นะครับ
พี่เก่งมาเด้ พี่เก่ง สวัสดีครับ
มาแล้ว เอาแสนคนพอดีพี่เก่งออกมาต้อนรับ100,000 คน
คุยกับคนแสนคนได้ไหม
พี่เก่ง FC แสนคนรอพี่อ่ะ
ใครนะบอกว่าอ้วนน่ะดีกว่าดีกว่าผอม
มาแล้ว สวัสดีแสนคนนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวถึงห้องแล้วก็ไลฟ์สดต่อ
สวัสดี
เฮ้ยสั่งยังนี่มัน เท่หน้ายังเมาอยู่นะ
พี่เก่งไม่ถามผมบ้างเลยว่าผมจะยืน
เนอะ
นี่
เอ้า หาไม่เจอแล้วเมียกู
พี่เก่งสวัสดี100,000 คนนะครับ
พี่สวัสดีพี่ พี่สวัสดี
นี่แหละจับหมูตัว
อ่ะเดี๋ยวถึงห้องแล้วก็ให้พี่เก่งไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้พอก่อนก็ได้
สวัสดี 109,000 คน
เนยก่อนแล้วเนยก่อนแล้ว <laughs> เนยก่อนตั้งแต่ข้างในแล้ว ให้เขา กับเพื่อนเขาก่อน เนยเจอทุกอาทิตย์ เนยเจอทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ให้เขา